สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaiyen Channel นะครับ สวัสดี EP ที่ 2 นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Harley นะครับ Sportster 48 นะครับ ภาพรวมๆเริ่มจากด้านบนนะครับ จากแฮนด์เดิมผมเปลี่ยนเป็นนะครับ โหน สูงประมาณ 12 นิ้ว ซึ่ง 12 นิ้วเนี่ยผมยังใช้นะครับสายคันเร่งชุดเดิมนะครับ ต่อแค่สายน้ำมันดิสนะครับ จากนั้นก็นะครับมีสายคลัตช์อีกหนึ่งนะครับที่ต้องเปลี่ยน แต่สายคันเร่งคู่เนี่ยยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ 2นะครับ พูดถึงถังนี้ผมเปลี่ยนมา 3 ลูก 3 ลายนะครับ ตัวนี้จะเป็น 12.5 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นถังของ Ion 883 นะครับ ตัวนี้ 12.5 ลิตรนะครับ ถังเดิมก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่งที่เปลี่ยนเป็นถังตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ชอบหรือคลั่งไคล้ในเรื่องของทรงถังนะครับ แต่ว่าด้วยปริมาณน้ำมันที่เติมแล้วเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการขี่ในกลุ่มเวลาไปออกทริป ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนถังให้มีขนาดที่บรรจุน้ำมันได้มากขึ้นนะครับ น้ำมันนะครับ ถังน้ำมัน 2 3 กรองครับ ตัวกรองนะครับ เปลี่ยนกรองนะครับ กรอง มีอะไรอีก มีท่อนะครับ มีท่อ ผมจะสรุปแบบเร็วๆนะครับ จะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ต่อไปกันล้ม จริงๆการล้มเนี่ย ถ้าไม่ใส่มันก็สวยนะครับ มันก็สวยกว่า แต่ที่ใส่เพราะว่ายึดถึงความกลัวของตัวเองเป็นหลักนะครับ เพราะว่าตัวเองเคยล้มมาแล้วนะครับ เคยล้มมาแล้วก็เลยต้องหาตัวช่วยก็คือการล้ม ประสบการณ์ที่มีก็คือสังเกตไหมครับ ที่พักเท้าเนี่ย forward เนี่ย มันจะติดท่อเลย ถ้าล้มตะแคงไปเนี่ย ท่อไป ข้างนี้นะครับ มันจะติดแข้งเครื่องเลย ถ้าล้มฝาเครื่องก็แตก ก็เลยยอมใส่กันล้มนะครับ ยกถังใส่อก อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ครอบแตรผมใส่เป็นแตรคู่นะครับ เดินดีเลย์ใหม่นะครับ แตรค่อนข้างที่จะลั่นอยู่พอสมควรนะครับ อะไรอีก มีเบาะ นะครับ เพิ่มมาเป็นเบาะอาน นะครับ กันล้มหลัง สิ่งที่อยากนำเสนอมากที่สุดเลยนะครับอยากนำเสนอในเรื่องของ ล้อครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อของเฟดบอยนะครับ เป็นล้อของเฟดบอยซึ่งล้อตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสมาชิกในกลุ่มส่วนมากจะเว้าในเรื่องของตัวแม็กนะครับแต่ของผมไม่เว้านะครับ ผมยอม กลึงแกนใหม่เพื่อจะใส่ล้อนี้นะครับ ส่วนข้างหลังก็เป็นของ เฟดบอยเหมือนกันครับ เป็นของเฟดบอยเหมือนกัน นะครับ ถามว่าความแตกต่างล้อซี่กับล้อตันเนี่ย แตกต่างไหม เริ่มต้นเลยแตกต่างแน่นอนครับ1ล้อตันเนี่ยไม่มียางในอยู่แล้ว ล้อซี่เนี่ยต้องใส่ยางในทำไมเปลี่ยนมาใส่ล้อตัน หลักๆก็คือ นะครับไม่อยากวุ่นวายกับ ยางในรถก็เลยใส่แม็ก ใส่ล้อเติมลมแค่นั้นจบครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใส่ล้อตันของเฟดบอยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากช่องไว้ด้วย กับ Jaiyen Channel เดี๋ยว ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ ริมถนน นะครับ 48 นะครับ พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศนะครับแถวบ้าน นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศริมทางนะครับ